ครับ มื้อนี้มาขุดขี้ไก่เดือนใส่เบ็ดครับ เพิ่งขุดได้ต้นหนึ่งครับนี่ ขุดขี้ไก่เดือนใส่เบ็ดครับ ครับ เอาขี้ไก่เดือนไปใส่เบ็ดปลากับเบ็ดกบนะมื้อนี้พี่น้อง ติดตามกันนะครับ ครับ นี่มันใส่เบ็ดกบอยู่ไฮ่อยู่นาครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีครับ ใส่เบ็ดกบพร้อมครับ ใส่เบ็ดปลาพร้อมครับ ครับ ไป ใส่หลังต่อไปครับ นี่หลังที่สองนะครับ ว่าสิได้บ่ได้เด้อครับ มื้ออื่นเช้า ยามคืนคือสิบ่กล้ามาดอกครับ ย้าน เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ ใส่แล้วๆ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งว่าใส่จุดไหนแน่นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านเฮากะจังซี่แหละครับ หาอยู่หากิน ใส่เสร็จแล้วครับ หลังสุดท้ายครับ ใส่อันน่ะเบ็ดปลานำนะครับ แล้วก็เบ็ดกบนำครับ ที่กี่หมานบ่หมานนะครับ มื้อเช้าเพิ่นนะครับ เฮ้ยกินได้มายาม ค่ำคืนคือสิบ่ได้มาดอก มืดโพด นี่หลังหนึ่งครับ พู้นแล้วครับ มาลุ้นกันยามมื้อเช้านะครับ ว่าสิได้บ่ได้ครับ เก็บภาพบรรยากาศ บรรยากาศบ้านเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ มีปลากระติดเบ็ด มีกบกระติดเบ็ดส่ำนั้นแหละ คันบ่มีมันก็บ่ได้ส่ำนั้นแหละครับ ไปยามเบ็ดกันครับ ตื่นเช้าไปกับลูกชาย ลูกชายขี่ไปนะครับ ไปยามเบ็ดกันครับ พ่อจะพาไปยามเบ็ดกบปะ ไปดูกบ
แม่ไปพาไปดูกบใช่ไหมแม่
ใช่ครับ
ไปดูกบ
ทีหลัง
ทีหลังพ่อลูก
พ่อ แถวนี้มันจะมีกบไหมพ่อ พ่อเจอกบบอกหนูนะพ่อ ขอกบสักทีดูนะ
มายามเช้าหลังแรกอะเงียงคือเก่าครับ เบื้องหลังต่อไป
แม่ มันกบจะเข้าใช่ไหมแม่
หลังนี้เบ็ดปลาครับ โอ้ขาดปากครับ เบ็ดกบ
พ่อไหนกบ ไหนพ่อกบ
บุยูครับ หลังนี้ เสียดายเด้อ ครับเบื้องหลังต่อไป หลังนี้ก็เงียยังอยู่คือเก่าครับ บ่มีปลามีกบบ่ ครับ หมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วครับ หมานแล้วครับผมหมานแล้วครับหมานแล้ว เดี๋ยวปลาคอครับ เบื้องหลังต่อไปกันครับ เศร้านี่ บ่ได้ปลาก็ได้บ่ได้กบก็ได้ปลานะครับ หลังนี่ก็ เงียคือเก่าครับ กบบ่มีไหมครับ ใส่เบ็ดปลาพร้อม ใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบแต่กบบ่กินเบ็ดเลย กบบ่ได้ก็ได้ปลาแล้วครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ ได้แล้วบ่ได้ครับ โอ้บรรยากาศบ้านเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ หมานคือเก่าครับมื้อนี้